ยกชิงกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะครับตอนนี้กำลังจับฉลากอยู่ นกตัวที่สิบหกครับ สี่หนึ่งสี่ สี่แปด สามสอง สี่หกนะแม่กงดำครับกงดำหัวขาวกงดำหัวขาว ตัวที่สี่ โอเคไปไหนครับไปซ้ายขวาไปซ้ายขวา โยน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 ซ้ายขวา
เริ่มแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยครับเช่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บัตรหนึ่งหมื่นบาทครับ
โยนโยน โยนออกหัวโยนออกหัวไปทางนู้น โยนออกก้อยไปทางนี้อ่าใครมีแบงค์พันไหมครับขอโยนหน่อย อ๋อได้เหรียญแล้ว หัวไปทางนู้นนะหัวไปทางนู้นนะ หัวครับไปนู้นดิ
ว่ามือ
นะแมวไปขวามือกล้องครับกงดำครับกงดำกลม ขันฟรีลงขันฟรีลง เราจะไม่มีการออกเสียงนะครับนะแมวนะ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
เราจะไม่มีการออกเสียงครับ จะชูนิ้วแล้วสรุปครับ
สนามบานหลังเล่นครับ
ตะโกนบอกได้กี่ดอกตะโกนบอกอ่ะสรุป
ให้เดี๋ยวสรุปให้
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ
เอาดูดูขันจริงขันจริงขันจริง
รอกันต่อเลย
ขันจริงเริ่ม
เริ่มแล้วครับ มาทีเด็ดลงแพทย์ครับดากอนบอลครับ
สี่ดอกครับสี่ดอกครับตัวต่อไปครับกงสปอร์ต น้องเอจะไม่พากนะครับว่าเป็นนกใครชื่ออะไรครับ
ดากอนบอลครับ ดาลิสครับน้องปากเอง
หกดอกครับผมหกดอก ตัวต่อไปกงกลมหัวขาวครับ ทุกอย่างอยู่อยู่ที่ดุลพินิจกรรมการนะครับนะเราจะสรุปกันตอนนกหวีดสิ้นสุดนะครับจะชูนิ้วพร้อมกันทั้งหมด สี่ดอกครับนะแมวสี่ดอกครับ ตัวต่อไปครับกงคอนโด ตัวต่อไปกงคอนโดพี่ดูตัวต่อไปกงคอนโด
รอสรุปนะครับรอสรุป
ชูครับพี่สี่ดอกครับผม
ต่อไปครับ
ต่อไปครับเบอร์ยี่สิบ
มาทีเด็ดเมืองเพชรครับน้องบุ้มครับ สรุปครับ
ไม่มีครับไม่มีดอกครับ
ตัวต่อไปครับ
ต่อไปครับ
ครับลงครับ โอ้ สรุปครับ
สี่ดอกครับพี่ตัวต่อไปกลมๆครับนะแมว
สี่ดอกเอกฉันท์ครับ ดอกจากตายนะครับ มาเป็นจอนครับ มาน้องโบนัสครับ
สี่ดอกครับ ต่อไปกงคอนโดแดงนะแมว
ไปเลยครับไปต่อเลยครับ โอ้สรุปครับ
หกดอกครับ
หกดอกครับ
ต่อไปครับกงกลมหัวขาว เชียร์ไปครับนะอยู่ที่ดุลพินิจกรรมการครับ สองดอกครับ
เอาครับตัวต่อไปเลยครับ เจ้าแย่ครับตีซุปเปอร์หลันครับ ตัวนี้ลิกข้าวนะครับลิกข้าวไป รอครับรอ สรุปครับ
ห้าดอกครับ
อาดอกครับตัวต่อไปครับ โอ้ยมีลิกแล้วครับ เจ้าแย่ไหม ตีซุปเปอร์หลันเชียร์อยู่ครับ รอสรุปครับรอสรุปครับรอสรุปครับ
รวมลิกครับรวมลิกครับ รวมลิกครับหกดอกสองคน
ต่อไปครับ
หกดอกสองคน
สรุปครับ มีเรียกข้ออาหกอยู่นะครับสรุปครับ
สี่ดอกครับ
ตัวต่อไปครับ
เบอร์สี่ครับกงดำกงดำครับกงดำกลมตัวแรก หนึ่งดอกครับหนึ่งดอกต่อไปกงดำครับกงดำตัวที่สามครับ ตะขอสีเหลือง
จะบอกอยู่ห้องนี้นะครับอยู่ตัวสุดท้ายเลยอยู่ว่าเรา สรุปครับ
หนึ่งดอกครับต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับ
กงสปอร์ตแดง
ตัวบนที่มีเบิ้ลครับมีเลี้ยงข้อเบิ้ลอยู่ครับ
สี่ดอกครับ
จะบอกครับจะบอกตัวต่อไป
ต่อไปครับ
กันลงครับจะบอกครับ โอ้ย จะบอกนะครับตัวแทนจากภาคใต้
หกดอกครับ
หกดอกครับหกดอก กรรมการสามคนนะครับ
มาตัวแรกครับมาตัวแรกครับ
เอาขั้นฟรีครับ
ขันฟรีครับขันฟรีขันฟรี
กรรมการสามคนนะครับกรรมการสามคน ของโฟกัสนะครับตัวนี้
เริ่ม
สรุปครับ
สามดอกครับตัวต่อไปครับกงสปอร์ตดำ
ที่เด็ดเมืองเพชรครับน้องโบนัสระน้องครับ น้องนึ่งพระเดชอยปัตตลุงครับ
ดอกครับตัวต่อไปครับ
สี่ดอกนะครับ
กงหัวขาว
ขลง บังซีดครับรามาซ้ำ
สองดอกครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปกลมๆ สองดอกครับตัวต่อไปกลมๆหัวขาวครับ ขันลง
อาลูกโจ๊กครับใช้ไม่ใช้
สามดอกครับตัวต่อไปครับกงสปอร์ต
เป็นเรื่องยากมากครับ
สี่ดอกครับ เบอร์ยี่สิบสอง
การลงครับ จาลูเกตครับ สามข้อครับ เดี๋ยวข้อหกอยู่ครับ
ห้าดอกครับ
ตัวต่อไปครับ กรรมการสามคนนะครับ ใช่กรรมการสามคน
ไม่มีดอกครับ ตัวต่อไปกงเวียดนาม
ต่อไปพัทยาไม้ตัวนี้
สามดอกครับตัวต่อไปครับกลมๆนะแมว
ไปต่อเลยครับ
สองดอกครับตัวต่อไปกลมๆครับกลมๆดำ เราจะใช้กติกาในการชูมือเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดนะครับนะเอาสองในสาม จะไม่มีการอธิบายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามดอกครับตัวต่อไปกลมๆหัวเสาครับ ขันลง สามดอกครับพี่ตัวต่อไปครับกลมๆหัวเสาครับนะแมว
ทีมงานรามาซ้ำครับบางอาทิตย์ครับ
ห้าดอกครับตัวต่อไปกลมๆตัวที่สองครับ สามดอกครับต่อไปกลมๆหัวขาวครับ ห้าดอกครับต่อไปกงเวียดนามครับ สามดอกครับ เรียบร้อยพี่
รอแป๊บเดียวครับ